ตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะ กำลังจะไปหาเพื่อนๆที่มิลาโน พร้อมไหม
ง่วงไหมง่วงไหมคะ
ไม่ง่วง แต่ว่าขึ้นเครื่องน่าจะหลับ น่าจะหลับเลย โอเค เดี๋ยวไปกันดีกว่า go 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 มื้อแรกในมิลานนะคะ ซีซ่าสลัด 10 ยูโร <laughs> ไม่ได้โม้ราคาเลย แล้วก็ KFC จ้า ไปกินจ้ารอเพื่อน
1 hour later.
เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะไม่เทรถเราไหม
กันวะ
สกุตราโน ชีวัต
ชีวะชีเวต
ชีเวตว่างั้นน่ะ
ชีวะ เริ่มละ ภูเขาข้างหน้านี่ไม่แกรนเหรอ ตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
รอจักรยานค่ะ
แล้ว
สวย
365 วันเนี่ย ไม่มีแข่งไม่มีแข่ง
มีอยู่หนึ่งวันค่ะก็คือวันนี้
เออ ใช่ แค่10 ถึง 20 นาทีละ
เริ่มที่กูพอดีเริ่มนาทีที่หนึ่ง
รอ
ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะ lakecomo อันนี้คือต้องรีบเดินไปที่เรือก่อนเพราะว่ากัปตันเรือรอเรานานมากแล้วนะคะ
ว้าว เป็นไงบ้างเอ่ย มากนะคะ ยอด ตอนนี้ก็ถ่ายรูปจิบ hot chocolate กันสักหน่อย เป็นไงบ้างเจด้า กับจานฮานี สวยสวย เป็นวิวเมืองอ่ะ
กูเห็นไง
เวอร์มาก
อ๋อ
ใส่แว่นปึ้ง
เริ่มหนาวเริ่มเหนื่อย หนาวแล้ว Hello ฮาบิบี
It's okay, I'm fine. Thank you and you. หนาวอะแม่
เอออันนี้สวยมาก อันนี้สวยมากอันนี้สวยมาก
สมาคมเมียเช่าวัด
สัมภาษณ์ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เนี่ยอัน
หนาวมาก หนาวมากค่ะตอนเนี้ยรู้สึกว่าขาแข็งไปหมดแล้ว
ตอนขึ้นเขาหิมะตกอะขอ
ปากก็สั่นแบบว่า
ตอนนี้ประมาณ 16 องศา แล้วก็ตอนนี้กี่โมงละเกือบจะ6 โมงละ
8 องศา
ยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะตั้งแต่เช้ากินแซนด์วิชไปอันเดียว
แล้วก็ยังส่ง
เฮ้ยแต่ผมยังไม่เสียทรงนะเนี่ย
ที่ไป
ไปเอ็นข้าวกันไปหาข้าวกิน โอ้โห ทาง เย้ได้กินข้าวแล้ว
มึงก็จอดไว้ตรงนั้นแหละ
มื้อ ที่จริงก็คือเป็นมื้อแรกของวันของเราเพราะว่าเพิ่งมา
แต่ขอไปดูในรถอีกรอบนึงว่าเราไม่ได้จอดที่ที่มันแบบต้องจ่ายตังค์ใช่ไหม
มื้อแรกที่เป็น full team จริง
ที่กูจอด
เออ
รอบเนี้ย full team จริง
ไม่ได้เสียเงินใช่ไหม
จริง
รถที่กูจอดไม่เลย
อันนี้อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ากินแล้ว
ชีสมันแบบ นัวนัวเลยเนาะมันแบบมันจืด
ออกจืดๆตัดเลี่ยน
ๆสัมภาษณ์ร้านนี้เป็นไงบ้าง
เดียวชู
แปล
ลำแย่
อร่อยจริง อร่อยไหม
ดูไอ้ฮันดิ
คือหมดเร็วมาก คือหมดแบบ หมดแล้วอะ
ดูหน้าอีนี่ซูมหน้ามันซูมหน้ามันซูมหน้ามัน จะทำอาหารแล้วอีก
อยากกินเขา
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านค่ะ
แล้วส่วนมึงต้องลองอาหารที่ local เนี่ยคน local เขาทำ
อืม
ยิ่งนอกเมืองยิ่งจะอร่อย
หรอ
พรุ่งนี้ ไปร้านแถวนั้นไหม
อร่อยไหม
มึงเข้าไปทำที่ฟลอเรนซ์ mart มันเยอะมันมีเอเชียมาร์ทนะฟลอเรนซ์อ่ะ
อร่อยไหมคะ อ๋อ ยังไม่ได้กิน
ทำคอนเทนต์ก่อน
โอเคค่ กินไอติม ยกขาไปดิ เช้าวันที่สอง
อืม
กินเสร็จละ
อืม
กินอะไรเช้านี้
โรซ่ากะเพราพร้อม คือฉันไม่สนใจว่าใครกินกาแฟหรืออะไรฉันกินกะเพรา ได้ไหม
อ๋ออ๋อนี่คือข้าวกระป๋องเหรอ
อือหือ
อ๋อแล้วนี้ก็คือ อะไรอ่ะปลาทอด
ใช่สำหรับใครนะคะที่มาต่างประเทศนะ อันนี้บอกเลยเป็น life hack ก็คือจะต้องพกข้าวกระป๋องแบบพร้อมเวฟมาด้วยกับ โรซ่าหรืออะไรเงี้ย เป็นรสที่ตัวเองชอบ แล้วเราก็ต้องมีแบบโปรตีนเสริมเช่นพวกปลากระป๋องเป็นต้นอะ
อืมอ๋อก็คือแค่เวฟเฉย
อยู่ได้ ใช่ค่ะเวฟ
ๆเลิศเกินเขากินข้าวเช้าเสร็จแล้ว
อย่าลืมใครยังไม่ได้ subscribe ด้วยนะคะ
Good morning
Good morning เช้า
บอนบอนบอนอะไรวะ
โอ้จูอะไรไม่รู้ วันนี้เราจะไปไหนกันนะคะ
วันนี้เราจะไปอ๋อใช่
เช้านี้ Morning Walk ที่
เบลาจิโอ ตอนนี้อยู่เบลาจิโอ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันก่อน
เราจะไปตามเลนนัดกันนะคะ
Yeah let's go อุ้ยหนาว นี่นะคะเป็น บรรยากาศเบลาจิโอตอนเช้า ก็คือไม่มีคนเลย แล้วร้านก็ยังไม่เปิดด้วย
ดอย ดอยสุเทพ
อะไรนะ
ดอยสุเทพเป็นสี
แล้วไงต่อ
ไม่จำได้แค่นี้ เราตอนนี้นะคะไม่มีคนเลยเพราะคนที่นี่เขาจะตื่นกันสายมาก
กี่โมง
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยตรงนี้ก็น่ารักนะเนี่ย
อุ้ยตรงนี้ก็น่ารักนะ ไม่เอาอ่ะ
สวยมาก ไทยอยู่
บอก
บอมอะไร
อะไรวะ
ไม่รู้
ไม่มีอ่ะนี่เหรอ บอมบ้าอย่าไม่รู้
บูมบายะตื่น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 
โอเค โอเค
ก็จะกินเจลาโต้กันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แปลว่าอะไร
สวัสดี
นี่โชว์เหรอ
สั่งรถอะไรไปคะ
พิตาชิโอกับครีม Gelato for breakfast มาสิ นี่เช้านี้
เช้านี้ได้เจราโต
Gelato for breakfast ชิมเนี่ยฉันครีม อืมอร่อย อืม
ดี
เจลาโออร่อยอ่ะ
ใช่ไหมที่นี่เจราโตอร่อยมาก
อืม อืมอร่อยอ่ะ
อีกอันหนึ่งอะดีไหม
หวานเลยแหละเป็นแบบครีมบูเล่อ่ะ
ครีมใช่ไหม ขอเช็ค
อืม
ที่เราให้ขอโทษนะ
อร่อย ตอนนี้เรากำลัง ขับรถมุ่งหน้าไป dolomite ค่ะ อันนี้ได้
เลขานะคะขับเร็วที่สุดในชีวิตนะคะ
ต้อง
โดนบังคับเหยียบ
เอาเหรอปกติ
130
ปกติค่ะนี่
จริงขับช้า
เอาเหรอ
ปกติขับช้ามาก
ก็จะ จ่ายเงินค่าทางด่วน ได้แล้ว เก่งมากค่ะ
อุ้ยเราเก่งจัง
วู้ ใช่ถูกต้องเราตรงนี้อันนี้ตรงนี้
Very good.
ถึงแล้วนะคะ lagodicarezza แล้วก็จะเดินตามอุโมงค์นี้ไปเล
ก็จะมีทางอุโมงค์ลอดให้เข้ามานะคะ
ย
ถ้าเกิดออกมาจากอุโมงค์แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอกับ ทะเลสาบ เออ โห สุดยอด คือมันแบบ สวยเกิน ลาโกดีคาเรซาโอ้โห สุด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  ที่สุดอะ โหยสีมันแบบ มันเกินไปปะ หนึ่งสองสาม เออ หนึ่งสองสาม
มาฉันถ่ายแกบ้าง เนี่ยค่ะอยู่ที่ลาโกเดอะ
ดีคาเรซา เดี๋ยว ปึ้งมากวิวปึ้ง เดี๋ยวเราจะเดินรอบทะเลสาบหนึ่งรอบ เพราะว่าเราจะ รอเพื่อน
แต่คนก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ
เออ
รู้สึกว่าหรือเขากลับกันแล้วอะ
ก็เป็นไปได้ ไปเดินกัน ไปจ้า เราจะเดินใช่ไหม
เดินรอบนึง
ไปเลย let's go ตรงนี้ก็คือสวยมาก สวยมาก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 ไปค่ะ เดินต่อ ไปกันต่อ ว้าว ซ้อมซ้อม ซ้อมเดิน10 กิโลพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็อากาศ 12 องศา พรุ่งนี้น่าจะเย็นกว่านี้ ฉันไม่ได้พูดกับเธอสิริ ก็คือเดี๋ยว ใกล้เดินจบรอบแล้วนะคะ ว้าว มีเป็ดด้วยอ่ะ ว้าว หลังจากเดินเดินไปไม่ถึงกิโล แต่หิวละ ก็ต้อง
แต่เขา
กิน
โล5นะ
กิน อุ้ย
ขนมปังเปิดโต๊ะนะคะ อร่อยไหม
แปลว่าไม่อร่อย
ลองนะคะ เป็นขนมปังเปิดโต๊ะนะคะ
สกุลนาราไปไหน
ไปเอาแบบสำรองจ้า
อ๋อ
คนที่ขออันนี้ไปไง
หึ
เหนียวแค่ไหนอ่ะ
ใช้มือดีกว่า
มือเลย
เขาไม่มีอะไรแบบว่าให้เนาะซอสเหมือนเมื่อวาน
นั่นมันนี่ปกติมีออฟฟิศอันเนี้ยเนาะ
นุ่มในไหมกรอบนอกนุ่มในหรือเปล่า
เหนียวนอกเหนียวใน
เย็นนะ
แกมันเป็นแบบเครื่องเทศอ่ะ อันนี้ก็เครื่องเทศ อันนี้แบบ
มาใส่ ketchup
เป็นไงรสชาติ
แข็งมากฟันแตกอ่ะ
ไม่พลาด
ขนมปังเปิด
หอม อันนี้นะคะ สั่งอะไรก็ไม่รู้เห็นชื่อมันยาวดีในเมนูเลยสั่งมา
อันนั้นสลัดคือ6 ยูโร
อุ๊ย อร่อยดี
6 3 18 6 4 24 248
สดชื่น มันมีแบบ sparkling อะโซดา
อืม
สักอย่าง
เขากินโซดาเก่งนะที่เนี่ย แต่ว่า
ตัดเลี่ยนไงตัดเลี่ยนเขาไง
อ๋อ
น้ำซ่าก็ตัดเลี่ยนนี้หรอ ใช่ไหมฮัน
ใช่
มื้อแรกของวันนี้แบบ
แกมแกลม
เป็นมื้อ เออ อุ้ยของฮันนี่มันคืออะไรอ่ะ มันคือเนื้อสดเหรอ
สเต็กไม่เนื้อดอง
อ๋อ แบบ
คืออะไรนะปาม่าเหรอ
อารมณ์นั้น
ว้าว โอ้ยใหญ่มากเวอร์
สัตว์กินเนื้อไหม
เอาเลย
มันเป็นซอส
มากินกิน
แบบ
มา
ชีส
เอามาให้หน่อยดิ
ดอง
เอา
หรือว่าต้องมีแบบอันนั้นด้วยหรือเปล่าแหละ
ketchup มาให้บ้างหน่อยดิ
ใช่ใช่
และผิดคืออะไรบ้าง แต่หอมมาก
อร่อย ใครอยากลองไหม
อย่าเออ
ขอลองนิดเดียวอ่ะ
อันไม่ใช่ อืม
อร่อย
อร่อยไหม
อืม อร่อย
เป็นพาม่าแฮมที่ดี
อืม กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวาน
ลองชิมพิทาชิโอดิ
อร่อยอ่ะ
perfect ไหม
มินต้องมินนะ เป็นไง
ว่ามิ้นท์อร่อยกว่าอีก ร้านเนี้ย
เขาไม่เก็บแก้วให้ เฉยๆไหม
พิตาชิโอร้านนั้นอร่อยกว่า
พิตาชิโอที่โคโมเลย
อร่อยกว่าใช่ไหม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ dolomite แล้วนะคะ
เย
เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่พักของเรา
้ ใช่ใช่มา
ก็คือเรามากันทั้งหมด 8 คน แล้วก็
ใช่
ได้เป็น 2 อพาร์ตเมนต์ คือ 2 ห้อง
ใช่
เดี๋ยวเรา
คือในมันเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆที่ในอพาร์ตเมนต์ตรงเนี้ยมันแบ่งเป็นหลายห้องมากๆนะคะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่ามา
โอเคจ้ะ
ทางนี้เลยค่ะ
Come on.
อันนี้คือห้องแรก
นี่นะคะ
ก็จะมีห้องนอนที่1
ใช่ห้องนอนที่
ห้องนอนที่1
ใช่น่ารักมาก
คือแบบว่าของครบเวอร์
ใช่
วิวข้างนอกเป็นไง
สวย
นี่วิวข้างนอกก็จะประมาณนี้
นี่นี่เราต้องเปิดตรงนี้
อู้เย็น นี่นะคะวิวข้างนอก
ใช่
ป่ะ ปิดก่อน อุ้ยหนาว
มา เดี๋ยวจะพาไปดู ห้องต่อไปจริงๆจริงๆคือห้องมันจะคล้ายๆกันแต่ว่า detail ในห้องมันจะไม่เหมือนกันน่ารัก
ห้องดีมาก
แล้วก็
ห้องนี้มีทีวีด้วย
ใช่มีทีวีมีโซฟามีโซฟา
มีโซฟา
อ่ะมีโซฟา
นี่แล้วแบบว่าหน้าห้องมีแบบว่า
มีทีวี ใช่แล้วก็ตรงที่ส่วนกลางตรงเนี้ยคือใครที่มากับเพื่อนหลายๆคนอะ แนะนำว่าที่นี่ดีมากเพราะว่ามันจะมีที่แขวน มีกระจกแต่งตัวมีนี่ให้ดูข้างล่าง
มีที่วางรองเท้าให้
มีที่วางรองเท้าให้ทุกคนคือเรามากัน8คนก็คือพอไม่แย่งกันนะมีโต๊ะมีชั้นนี้
จริง ไม่ใช่
ใช่เนี่ย
ขอเข้าไปถ่ายหน่อยนะจ๊ะ นี่อีกห้องหนึ่ง
ว้าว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 เพื่อนตายไปแล้ว
นี่ก็ อันนี้ก็จะเล็กกว่าห้องตะกี้แต่ว่าวิวสวยมากห้องนี้
เออใช่ห้องนี้วิวสวย
ดู โอ้โห มันจะอะไรขนาดนี้อะ
นี่กับภาพวาดนะคะคุณผู้ชม นี่ขนาดวิวยังดีขนาดนี้เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปตอนที่เราพาไป hiking นะคะ
อันนี้คือห้องน้ำห้องแรก
อ่ะใช่ แล้วก็จะบอกว่า คือพื้นของเขาตอนนี้คือเขามีฮีเตอร์ด้วยนะคือไม่ใช่ห้องน้ำทุกที่ที่จะมีฮีเตอร์ที่พื้นแต่เนี้ยคือพื้นอุ่นก็คืออาบน้ำสบายใจชอบ
Very good.
ปกติมันจะหนาวมากอะไรเงี้ย
มีฮีเตอร์ข้างในนี่
ใช่เขามีฮีเตอร์ไหน
ห้องครัวก็จะมีโต๊ะตรงกลาง
ใช่ มี คือครบใช่สมมติถ้าเกิดว่า
มีเตา มีเตาอบด้วย
ใช่สมมติถ้าเกิดว่าใครซื้อวัตถุดิบมาสามารถทำอาหารได้นะ
ไหนตู้เย็นเหรออันนั้นอะ
น่าจะใช้ตู้เย็นนะเราดูเป็นตู้เย็นอยู่ด้วยโล่งมากก็คือ <laughs> ไม่ได้ซื้ออะไรเข้ามา
อันเนี้ยอ๋ออันนี้คือจานชาม มีจานให้
ใช่อันนี้จานชาม
รู้สึกว่าจะมีเครื่องล้างจานนะนี่ไงเครื่องล้างจาน
เนี่ยเครื่องล้างจาน ถามว่าล้างเป็นไหม
ไม่ตกกินข้าวนะจ๊ะ
ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวสักพักเราก็นั่งกินกับพื้น
อันนี้คือห้องนั่งเล่น
อันนี้ห้องนั่งเล่นค่ะ
มีทีวีแบบใหญ่
ใช่
แก้วไวน์แล้วนี่ที่จึ้งมากๆก็คือ วิว
ตะโกนพร้อมกันว่า
Wow.
วิวสัน
วิวซัน
รู้เลยว่าดูช่องอะไรมานะคะ
ใช่ สวยมาก
สวยมาก
เออสวยมากจริงๆต้องมาเที่ยวต้องมาเที่ยวเราต้องพักที่นี่เดี๋ยวแปะรายละเอียดไว้ให้ <laughs> จะแปะรายละเอียดไว้ให้นะเออ
โอเคอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องหนึ่งกัน ก๊อกก๊อกก๊อก นี่มาอีกห้องหนึ่งแล้วนะคะ
และนี่นะคะเป็นอีกห้องหนึ่งเนาะตรงนี้ก็จะมีโต๊ะกินข้าวตรงนี้
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือมีห้องส้วมสองห้อง ซึ่งไม่ต้องแย่งกัน
โดนวางระเบิด โดนจองไปแล้วหนึ่งห้อง
ห้องฝั่งนั้นมีห้องน้ำห้องเดียวเออ
เอาเหรอ
ดูดิน่ารักมากเลยอะไปเดี๋ยวพาไปดูห้องอีกห้องหนึ่งไปดูพร้อมกันนะเพราะยังไม่ได้ดูกัน
อันนี้ก็ห้อง
ก็คือ
อันนี้จะเป็นห้องเล็กห้องฟ้าห้องใหญ่กว่าเนาะ
ใช่อันนี้ก็คือเป็นอีกห้องหนึ่งห้องแบบผู้ชายนิดนึงซึ่งเราคิดขึ้นมาเองเมื่อกี้ไม่จริงไม่เกี่ยวไม่แบ่ง gender
อันนี้แบบ homey มาก
อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอ้ยน่ารักมากเธอมีเตียงสองชั้น
ใช่มี bunk bed ที่นี่มีห้อง bunk bed
เธออยากมานอนคนเดียวไหมล่ะน้ำฝนในนี้
ไม่เอาเตียงสองชั้นน่ะ
นอนที่นี่ครึ่งคืนนอนห้องนู้นอีกครึ่งคืนให้มันคุ้มเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
น่ารักมาก
ไฟซีเปิดไฟสิคะ
มา เฮ้ยมันเป็นแบบ dream home เหมือนกันนะเป็นบ้านในฝันเลยอ่ะ
ใช่แบบ cozy มาก
เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็คืออุปกรณ์ครัวครบครันเหมือนเดิม
เออตรงเนี้ยก็คือแบบเหมือนในหนังอะ
มื้ออาหาร
เฮ้ย
แล้วก็เป็น courtyard อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเราจะ ของข้างในก็คือมีเครื่องปรุงให้ด้วยนะ
หุยแกมีเครื่องปรุงเอเชียด้วย
แล้วเย็นนี้ทำอะไรอ่ะ
เย็นนี้ไปกินข้าวหาร้านอาหารอยู่
เดี๋ยวดู หาร้านอาหารอยู่
เจอแล้ว
แล้วนี่ห้องใหญ่ห้องหนึ่ง
ใช่แต่ว่าไอเจจะขี้ก่อนเดี๋ยวมัน
นี่คือห้องใหญ่
ปล่อยโยเกิร์ต
อ๋ออันนี้ห้องใหญ่
พาไปเปิดวิวสิคะว่าห้องนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ นี่อ๋ออันนี้คือโดนบัง
แต่ว่าเหมือนจะเห็นไอ้นี่ป้าเห็นยอดเขานะ
ใช่เห็นยอดเขาฝั่งนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ตรงนี้เห็นยอดเขานะคะ
นู่น
รถอยู่นะเธอเกินนะ
เอาล่ะ
เราปังนะเราหาได้อะ
ได้เวลาแจ้งรายละเอียดว่าที่นี่
ราคาเท่าไหร่
ใช่
ก็คือเราจองล่วงหน้าประมาณกี่เดือนนะ เราจองประมาณพฤษภาเรามา
พฤษภา
นานเหมือนกันนะ
ตุลา ก็คือเราจองล่วงหน้าทั้งหมดประมาณ4 เดือนสี่
5 เดือน
สี่ห้าเดือน
ก็คือ 4-5 เดือนนะคะมา8 คนสุทธิอยู่ที่ประมาณ39,000ก็คือตกคนละประมาณอ่ะตีเป็น40,000ใช่ไหมก็ตีเป็นคนละประมาณ5,000 บาทนอน2
ใช่ 5,000
คืนก็คือตกคืนละ2,500 บาทเท่านั้นติ๊ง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 ใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วยนะคะแล้วอันนี้ก็คือได้ whole apartment มีห้องเยอะมากแล้วก็8 คนนอนได้ครบใครที่มา10 คนก็คิดว่าเอาอยู่นะที่เนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าแก๊งใครมีเยอะกว่า8
ใช่ได้
คนนะคะก็มาได้นะที่นี่
ที่นี่
แปะชื่ออพาร์ตเมนต์ปึ้
ปึ้
งโอเคตามกันนะคะ
ง ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองออทิเซ่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เวลา กำลังจะทุ่มหนึ่งแหละ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นแหละ
เดินเดินไปหาข้าวกิน นะคะ
ซึ่ง จริงๆอ่ะในเมืองเงียบมากนะ อันนี้คิดว่าใครที่ติดอาหารไทย <laughs> แบบฉันเป็นต้นก็คือแนะนำพวกมาม่าซองกะเพราซองเอามาด้วยนะเพราะว่าในเมืองเงียบมากตอนเย็นไม่มีอะไรกินเลย
วันนี้น่าจะเป็นเพราะมันวันอาทิตย์ด้วยอะ
ยิ่งเงียบใช่ใช่เพราะว่าพวกในยุโรปอะวันอาทิตย์เขาจะปิดค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นอันนี้น่าจะเป็นทางยุโรปนะคือถ้าผิดยังไงช่วยแก้ด้วยก็คือ ส่วนใหญ่วันอาทิตย์มันจะเงียบๆหน่อยอะ อืม
เดี๋ยวไปดูกันว่าเย็นนี้เราจะได้กินอะไร
ใช่
อีชมวันนี้มึงได้พูดไหม
ดินเนอร์
เยอะเลย
อยู่ร้านอาหารแล้วนะคะ
จริงเหรอ มีน้องชาย
วันนี้อาหารเปิดโต๊ะเป็นอันนี้นะจ๊ะอะไรไม่รู้ <laughs> ทำคอนเทนต์เขาบอกว่าอะไรอะมีบอล อร่อยไหมขนมปัง
อีชมมันชอบทำอะไรให้มันน่ารัก
อร่อยไหม ซิปไวน์เหรอ
คาเรซ่า ดมกลิ่นหอมกันหอม ไม่ใช่เขาวางไว้เฉย เขาให้กิน
ดมจะดม
รู้ถูกบอสเนี่ย
ว้าว น่าอีสมากๆ
ใส่ชุดไปขึ้นเรือ เผื่อใครไม่
ไส้กรอกอร่อยเนาะครีมเขาอร่อยอ่ะไส้กรอกอ่ะแถบครีมแบบอร่อยมากเลยอ่ะ เขาทำครีมอร่อยอ่ะ แต่เค็มอยู่นะ ก็เราเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ โอ้ กินร้านนี้ ชื่อนี้อร่อย อร่อยมาก อร่อยเลย เยี่ยม
สำหรับ EP แรกก็ประมาณนี้นะคะ อาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรมาก ของจริงการเที่ยว dolomite ก็จะเริ่มต้นที่ EP หน้าฝากติดตามด้วยนะคะ